กศน.ตำบลราวต้นจันทร์ ครูกศน.ประจำตำบลราวต้นจันทร์ นายชนะเมฆตานี ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส มีข้อมูลครบถ้วนทั้ง สิบสอง รายการ เช่น ข้อมูลสถานที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง และประวัติส่วนตัว ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีการรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูล บริบทสภาพปัญหาและความต้องการ เพื่อการจัดทำแผน และแผนสอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นและแนวโน้มการพัฒนา มีการประเมินสรุปและรายงานผลและจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีข้อมูลครบถ้วน สิบสอง ประการ เช่น มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า สี่สิบ คน มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักเรียนทราบโดยทั่วกัน มีนักศึกษาร้อยละ เจ็ดสิบห้า ที่คิดว่าจะจบในภาคเรียนนั้นเข้าสอบ เอ็น เน็ต และ Exam มีการบันทึกติดตามผลการขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของผู้สอน มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีการวิจัยในชั้นเรียนและใช้สื่ออย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มัธยมศึกษาตอนต้นคิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดหกหก มัธยมศึกษาตอนปลาย ศูนย์ รวม สี่สิบ ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ม.ต้น ร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งหก ม.ปลาย ร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดศูนย์เจ็ด รวม ร้อยละ เจ็ดสิบหก ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ม.ต้น คิดเป็นร้อยละ สามสิบห้าจุดสองเก้า ม.ปลาย คิดเป็นร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดห้า รวม คิดเป็นร้อยละ สามสิบหกจุดสามหก ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย สี่ โครงการ และเกินกว่าเป้าหมายมากกว่า สาม โครงการ เช่น หลักสูตรช่างปูนพื้นฐาน หลักสูตรไข่เค็มกะทิ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้า หลักสูตรการเพาะเห็ดนางฟ้า โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อมในรูปแบบฐานการเรียนรู้ สี่ ฐาน โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในรูปแบบฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ร้อยละ เก้าสิบ ขึ้นไปของผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปใช้ตามลักษณะของหลักสูตร ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลดำเนินงานตามเป้าหมาย สาม โครงการ และเกินกว่าเป้าหมายมากกว่า สอง โครงการ ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีผลการดำเนินงาน สี่ กิจกรรม เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด หมุนเวียนสื่อในบ้านหนังสือชุมชน เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการร่วมประชุมร่วมคิดร่วมวางแผนร่วมดำเนินงาน ประชุมผ่านทางระบบ Zoom Meeting ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ได้รับมอบหมาย แปดถึงเก้า โครงการและสำเร็จตามเป้าหมาย อาทิเช่น โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ การค้าขายออนไลน์ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการกีฬากศน.สานสัมพันธ์ต้านยาเสพติด To be number one โครงการอาสาสมัครกศน.เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice มีการเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายมากกว่า ห้า กิจกรรม และบรรลุผลสำเร็จ เช่น งานครูกศน.ตำบลราวต้นจันทร์ การเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาศักยภาพเชิงรุกชุมชน To be number one ระดับจังหวัดสุโขทัย โครงการกีฬากศน.สานสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติด To be number one ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อการสรุปผลการประเมินตนเองภายในสถานศึกษา และโครงการแข่งขันกีฬากศน.เกมครั้งที่ หก เป็นต้น